สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้อัปเดตใหม่ครับ ก็มีงานอาหาร Gulu เข้ามาสงครามแมลงก็จบไปแล้วนะครับ ใครได้อะไรมาบ้างครับ ผมก็ได้นี่ครับบวก9จากแมลง ก็ดีขึ้นมาหน่อย <laughs> แต่พลังผมน้อยจัง ไม่รู้ไปพลาดตรงไหนครับ ส่วนงานอาหาร Gulu เนี่ย ส่วนตัวผมลองไปแล้ว2รอบเนี่ยผมซื้อมั่วเลยผมไม่รู้เลยว่าเล่นยังไง แล้วผมก็ไม่ได้แต้มด้วย แล้วผมก็ดันเอาเงินที่ผมขายของได้เนี่ย ไปกดนี่ แล้วผมก็เกลือ <laughs> แล้วผมก็ได้ไอเนี่ย ตั๋วขั้นต่ำเนี่ยครับ มาแค่4ใบ ผมก็เลยแล้วสรุปมันใช้ยังไง เนี่ยผมก็ซื้อแล้วแต่พอไปถึงในด่านผมใช้ไม่ได้ ผมก็งง หรือว่ายังไง มันมีคำว่าใช้อยู่ตรงนี้ หรือเราต้องกดใช้ เออเนาะเราซื้อแล้วเราไม่ใช้ เอ้ามันไม่เหมือนแมลงเหรอ อ๋อก็ต้องกดใช้เปล่าวะกดใช้กดใช้เอาไหนๆก็ซื้อแล้วกดใช้ไปเลยอ่ะเหลือรอบสุดท้ายแล้วครับวันนี้เราจะได้อะไรไหม <laughs> เอาไปดูกันครับอันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะหั่นน่องไก่และปลาอ้าวกดใช้ไปเลยงามไส้อันนี้คืออะไรมะพร้าวและไข่ไก่อ๋ออันนี้ใช้หั่นแตงโมและแอปเปิ้ลอ๋อเราต้องกดใช้อันนี้ด้วย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใช่ไม่ใช่ ลองดูไปก่อน อุ้ยแต่มันขึ้นนะครับเนี่ย อ๋อใช้ได้อย่างนี้แสดงว่าใช้ได้ อ้าวไปต่อ ไปต่อยาวๆเลยได้แบบนี้ ก็กดกระจายแล้วก็ สองแบบนี้นะครับกันพลาดครับ ทำไมน่องไก่ไม่มาเลยเนี่ย อันนี้ เอามะพร้าวแล้วกันอ่ะ เอาเนื้อปลาอ่ะ เอาลืมกด ทำไมไม่มีน่องไก่มาเลย ฮะ น่องไก่ฉันไปไหน นี่มุมนี้นะครับมุม เดินมานิดนึงแล้วก็มุม40กดกระจาย85เลยครับ รับรอง เก็บได้ทุกช็อต เอาแตงโมมั้งอะ ลมไม่เกี่ยวแล้วนะ แล้วผมจะได้ไหมเนี่ยผมไม่มีน่องไก่ อ๋อมันไม่มีเมนูที่ต้องใช้น่องไก่ อ๋อโอเคโอเค ยังว่าทำไมผมไม่มีน่องไก่เพราะรอบที่แล้วที่ผมลองเล่นนั้น เอามะพร้าวกับไข่มาฮะรอบนี้ เรียบร้อยครับผม โอ้ได้มา28โอ้โหเราก็หลงไปเล่นอะไรก็ไม่รู้เสียไปฟรีๆเลย2รอบ เอาละฮะงาน Gulu ก็จะประมาณนี้นะครับ ไองานอาหาร Gulu นี่เราเก็บมาแล้วก็มาแลกตรงนี้นะฮะ โห เมื่อไหร่จะได้เนี่ย <laughs> ก็ น่าจะลงที่หินอีกแล้วครับผม ก็ที่พอจะแลกได้เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีครับว่า มันจะ โอ้ ตัวขั้นสูงทำไงต้องได้อะถึงจะได้อะ ปืนฉีดน้ำน่าเล่นนะปืนฉีดน้ำ เอาละฮะงาน อาหาร Gulu ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมา อัปเดตเดี๋ยวเราก็จะมาลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ โอ้เสียฟรีไปตั้ง2รอบแย่จัง แล้วช่วงนี้ก็ รู้สึกจะดราม่ากันเยอะนะทุกคนก็ ใจเย็นนะฮะอยู่เล่นด้วยกันก่อน เอานะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม